ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปที่ คาเฟ่นะคะ บอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นค่ะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี และนี่ค่ะถึงแล้วค่ะ Kanmachicafe ค่ะ ค่าเข้านะคะก็คือถ้าเกิดเข้าไปถ่ายรูปนะคะ ก็จะเสีย หกสิบ บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสั่งหนึ่งเมนูต่อหนึ่งท่านก็สามารถเข้าได้เลยนะคะ บรรยากาศภายในนะคะก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงของน้ำตกจากบ่อปลาคาร์ฟนะคะ พอได้นั่งจิบกาแฟนะคะ ได้ทานขนม แล้วก็นั่งดู วิวธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่าฟินสุดๆเลย และไฮไลท์สำคัญของ Kanmachicafe นะคะ ก็คือตรงนี้เลย ที่ถ่ายรูปแบบสถานที่ของญี่ปุ่นเลยค่ะ เหมือนว่าจำลองญี่ปุ่นกันมาเลย ใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าเป็นสายคาเฟ่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็ห้ามพลาดตรงนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเด็ดสุดๆ แม้กระทั่งถังขยะนะคะ ก็ยังเป็นญี่ปุ่นเลย น่ารัก ช่วงนี้คือช่วงระหว่างรอน้ำดื่มนะคะ ตอนนี้น้องแชมป์นะคะ ก็นั่งรอกันอยู่ นั่งรอน้ำ แล้ววันนี้คนเยอะมากด้วย
ใช่คนเยอะมาก
นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ของส้มนะคะ ส้มสั่งเป็นมะนาวโซดาค่ะ หกสิบ บาท และนี่นะคะ ของน้องแชมป์นะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่โซดาค่ะ หกสิบ บาทเช่นกันนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แรงมากเลยนะคะ ก็โอเคเลยค่ะ ไปกันต่อที่คาเฟ่ต่อไปนะคะ บอกเลยว่าอยู่ห่างกันไม่มากนะคะ ก็คือ dincafe ค่ะ มีทั้ง coffee tea bar dessert food นะคะ ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของทางเข้าคาเฟ่นะคะ บอกเลยว่าสร้างแบบ modern มากๆเลยนะคะ เก๋สุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวส้มกับหลานแชมป์นะคะ จะพาเดินชมบรรยากาศโดยรอบค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็มานั่งพักพักผ่อนเมาส์มอยกันตามประสาน้าหลานนะคะ
บรรยากาศดีมากๆนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็อยู่กันที่ dincafe นะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารด้วยเนาะ แล้วก็มีรีสอร์ทด้วยเนาะที่นี่
ใช่
ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเค
อืม น้องแชมป์รู้สึกยังไงบ้าง โอเคไหมที่นี่
โอเคมากเลยอ่ะสวยมากอ่ะ
เนาะ สวยมากเหมือนรีสอร์ทเนาะ
อยู่ติดแม่น้ำแควด้วย
ใช่ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ส้มกับ
น้องแชมป์นะครับ
อ่า ก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย